อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 19 กันยายน และพรีวิวก่อนเกมปีศาจแดงบุกเยือนทัพขุนค้อน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนเวสต์แฮมในช่วงหัวค่ำวันนี้เวลา 2 ทุ่มตรงนะครับ ก่อนอื่นครับเรามาที่ข่าวทั่วไปของทางสโมสรกันก่อนนะครับ วันนี้สื่อท้องถิ่นก็คือ Manchester Evening News ได้เผยรูปภาพกลุ่มนักเตะของแมนยูไนเต็ดที่กำลังจะเดินทางไปกรุงลอนดอน เพื่อเยือนเวสต์แฮมในคืนนี้ โดยสื่อท้องถิ่นเจ้านี้ครับได้จับภาพไปที่สกอตต์แม็กโทมิเนที่กำลังจะเดินทางร่วมกับทีมไปเช่นกัน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าในเกมแมตช์นี้ครับสกอตต์แม็กโทมิเนอาจจะมีรายชื่อลงสนามด้วยเช่นกัน หลังจากที่ในช่วง 3 เกมล่าสุด ทั้งเกมที่บุกไปชนะวูฟแฮมตัน1-0 เกมเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิล4-1 และก็เกมล่าสุดในศึก UCL ที่บุกไปพ่ายยังบอย2-1 สกอตต์แม็กโทมิเนไม่มีรายชื่อทั้ง 3 เกม นอกจากนี้ครับทาง Manchester Evening News ก็เผยว่าคริสเตียโนโรนัลโดก็พร้อมจะลงสนามในแมตช์นี้เช่นกัน ส่วนผู้เล่นรายอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นเจดอนซานโช ลุคชอ แฮร์รี่แม็กควายหรือว่าจะเป็นราฟาเอล วารานก็พร้อมเดินทางไปกับทีมเช่นกันครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับผลการแข่งของทีมเยาวชนกันบ้างครับ โดยเราจะเริ่มกันที่ทีมชุด U18 กันก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ทัพ U18 ของกองทัพปีศาจแดงครับ ก็บุกไปชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้ชุด U18 เช่นกันนะครับ ด้วยสกอร์ 8-2 โดยจาก 8 ประตูนะครับ ก็เป็นของมานี่น็อกเก็ตและก็อเลคันโดรกานาโชคนละ 3 ประตู และก็แซมแมทเทอร์กับมาลาซี่ชาร์ปคนละ 1 ประตูครับ นอกจากนี้ครับเกมนี้ก็ยังเป็นการกลับมาลงสนามในรอบ 11 เดือนของวิลลี่คัมบาร่ายอดกองหลังดาวรุ่งวัย 17 ปีชาวฝรั่งเศสของสโมสรด้วยเช่นกันครับ ส่วนอีกแมตช์ครับเป็นเกมของทีมชุด U23 ซึ่งเปิดบ้านเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟไป 2-1 ด้วยเกมนี้แมนยูไนเต็ดชุด U23 ได้ 2 ประตูจากจุดโทษของแอนโทนีอีลังกาและอีก 1 ประตูซึ่งเป็นประตูชัยของทีมด้วยนะครับจากซีดานอิกบาล สำหรับเกมชุด U23 แมตช์นี้ครับก็มี 2 ผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดจากทีมชุดใหญ่ มาลงสนามเพื่อเรียกความฟิตเช่นกันนะครับ ซึ่งก็มีดีนเฮนเดอร์สันในตำแหน่งนายทวารและก็ฟิลโจนซึ่งแมตช์นี้ฟิลโจนเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะครับโดยทั้ง2รายก็ลงสนามครบ 90 นาทีเต็มทั้งคู่ ทั้งนี้ครับหลังจากที่ฟิลโจนเริ่มจะกลับมาลงสนามอย่างจริงๆจังๆได้แล้วในช่วงนี้ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปมากกว่า 2 ซีซั่นครับ เจ้าตัวก็เผยว่าตอนนี้เขาน่ะเริ่มจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว พร้อมกับไม่ลืมขอบคุณโอเลกุน่าโซชาที่ยัง support เขาอย่างดีมาตลอด ซึ่งฟิลโจนได้ให้สัมภาษณ์กับทางเว็บไซต์สโมสรถึงประเด็นดังกล่าวว่า ผมอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ตอนนี้นะผมรู้สึกว่าตัวเองเริ่มจะมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์บ้างแล้ว ตอนนี้ผมกลับมาซ้อมได้แบบจริงจังแล้วด้วย ผมได้ลงสนามไปในเกมปิดประมาณ 2-3 เกม และผมนะก็รู้สึกดีขึ้นมากแล้วจริงๆ สำหรับอาชีพนักฟุตบอลนะผมคิดว่ามันคงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่ผู้จัดการทีม สตาฟโค้ชและก็บรรดาเพื่อนร่วมทีมคอยสนับสนุนคุณอยู่ข้างหลัง มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยนะ ผมอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆ ผมต้องการสิ่งนี้จริงๆ เรามาที่เรื่องของเดแคนไรส์กันบ้างครับ วันนี้ถึงคิวของน้าหมีเท็ดดี้เชริงแฮมที่ได้ออกมากระตุ้นให้สโมสรรีบดึงตัวเดแคนไรส์มาร่วมทัพ เพราะว่ามิดฟิลด์หนุ่มวัย 22 ปีรายนี้แหละ คือส่วนผสมระหว่างไมเคิลคาริกและก็รอยคีนนั่นเอง โดยเท็ดดี้เชริงแฮมได้พูดถึงประเด็นนี้ว่า สำหรับผมแล้วไม่ต้องสงสัยเลยล่ะ ว่านักเตะแบบนี้คือนักเตะที่เหมาะสมกับทีมอย่างแมนยูไนเต็ดมากแค่ไหน ตอนนี้เขาพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นนักเตะระดับแถวหน้าไปแล้ว ดังนั้นผมจึงมั่นใจว่าเขาน่าจะย้ายออกจากเวสต์แฮมแน่นอนในเร็ววันนี้แหละ เขาจะอยู่ในความสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอน และผมก็มองเห็นว่าเขาน่ามีความคล้ายคลึงกับทั้งรอยคีนและก็ไมเคิลคาริก ซึ่งทั้งคู่ต่างเป็นตำนานของสโมสร ผมเชื่อนะว่าเขาจะปรับตัวได้อย่างง่ายดายแน่นอน หากว่าสุดท้ายแล้ว เขาตัดสินใจย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรามาต่อที่พรีวิวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 5 แมนยูไนเต็ดบุกเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด สำหรับเกมนี้ครับผมเชื่อว่าแฟนปีศาจแดงหลายท่านน่าจะไม่พลาดนะครับ เพราะว่าลงแข่งเวลา 2 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย แถมแมตช์นี้ครับแฟนบอลปีศาจแดงหลายๆท่านก็น่าจะรอดูว่าโอเลกุน่าโซชาจะพาลูกทีม comeback กลับมาได้ไวแค่ไหน หลังจากที่ในเกม UCL เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ดันบุกไปพ่ายยังบอย 2-1 ซึ่งหลังเกมนั้นโอเลกุน่าโซชาก็โดนกูรูหลายๆท่านออกมาจวก ถึงรูปแบบการเล่นจนทำให้ทีมนะแพ้แบบไม่มีทางสู้ สำหรับแมตช์นี้ครับเรามาเช็คความพร้อมกันก่อน เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดเวสต์แฮมถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับช่วงนี้ เพราะว่า 8 เกมหลังสุดนะเวสต์แฮมไม่แพ้แม้แต่เกมเดียว โดยในเกมล่าสุดเมื่อช่วงกลางสัปดาห์นะครับก็บุกไปชนะดินาโมซาเกร็บมา 2-0 ในศึกยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่ม อย่างไรก็ตามเวสต์แฮมแมตช์นี้ก็ถือว่ามีข่าวร้ายนะครับ เนื่องจากว่าศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างมิคาอิลอันโตนิโอจะติดโทษแบนเนื่องจากว่าเกมนัดก่อนนะได้รับใบแดงมานะครับ ทว่ารายที่เหลืออย่างเดแคนไรส์ โทมัสซูเซก ซาอิดเบนดราม่าหรือว่าจะเป็นเคราดโบเวนก็ยังพร้อมลงสนามเช่นเดิมครับ ทางฝั่งความพร้อมของแมนยูไนเต็ดนะครับแมนนี่โอเลกุน่าโซชาได้รับข่าวดีครับเนื่องจากว่าสกอตแม็กโทมิเน่พร้อมลงสนามแล้วแต่ก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรองส่วนในรายของมาคัสแรดฟอร์ดและก็เอดินสันคาวานี่ยังไม่พร้อมลงสนามในแมตช์นี้ ส่วนรายที่เหลืออย่างราฟาเอล วาราน คริสเตียโนโรนัลโด บรูโน่ fernandes หรือว่าจะเป็นปอล ป็อกบาก็พร้อมลงสนามทั้งหมดครับ เรามาต่อที่คาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงจากทางเว็บไซต์ WhoScored กันนะครับเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดเกมนี้เดวิดมอยส์จะมาในระบบ 3-4-2-1 นายทวารจะเป็นลูคัส ฟาเบียนสกี้ 3 กองหลังจะเป็นอังเกโล ออกบอนนา เคิร์ตซูมาและก็เครก ดอลสันแผงมิดฟิลด์ประกอบไปด้วยแอรอน เครสเวล โทมัส ซูเซก เดแคนไรส์และก็วลาดิเมียร์ ซูฟาล 2 ตัวรุกมีซาอิดเบนรามาและก็ปาเบล ฟอร์นัลส์ส่วนศูนย์หน้าก็ใช้เกราดโบเวนครับทางฝั่งแมนยูไนเต็ดทีมเยือนแมตช์นี้โอเลกุน่าโทชายังคงใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับนายทวารจะเป็นดาบิดเดเกอาสี่กองหลังมีแอรอน วันบิซาก้า ราฟาเอล วาราน แฮร์รี่ แม็กไกวร์และก็ลุคชอว์คู่มิดฟิลด์ตัวกลางจะใช้สกอตแม็กโทมิเน่กับเฟลต3ตัวรุกมีเมสันกรีนวูดทางขวาบรูโน่ fernandes และก็ปอล ป็อกบาทางซ้ายส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับ สำหรับคาดการณ์สกอร์จากเว็บไซต์ WhoScored นะครับเวสต์แฮมจะเปิดบ้านเสมอกับแมนยูไนเต็ด2-2 ครับ ส่วนคาดการณ์จาก 2 กูรูของ BBC นะครับคนแรกก็คือมาร์ค ลอเรนสันได้คาดการณ์ว่าแมนยูไนเต็ดจะบุกไปชนะ2-0 ส่วนทางด้านไมเคิลโอเว่นครับทำนายว่าแมนยูไนเต็ดจะบุกไปหักด่านขุนค้อน2-1 ครับ สำหรับผลเมื่อซีซั่นก่อนที่แมนยูไนเต็ดบุกไปเยือนเวสต์แฮมนะครับทัพปีศาจแดงบุกไปชนะด้วยสกอร์3-1 ซึ่งแมตช์นั้นโดนนำก่อนจากโทมัสซูเซกก่อนจะยิงคืน3ประตูรวดจากพอล ป็อกบาเมสันกรีนวูดและก็มาคัสแรดฟอร์ดคนละ1ประตูครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม